ติดแบล็คลิสต์นะคะ เรื่องหนักใจของคนที่จะกู้แบงก์กู้ไม่ผ่านติดแบล็คลิสต์ไม่ผ่านแน่ๆ แต่มาทำความเข้าใจกันก่อนว่าคำว่าติดแบล็คลิสต์น่ะคืออะไร ติดแบล็คลิสต์ก็หมายถึงมีประวัติการผ่อนชำระนะคะที่ไม่ปกติค้างชำระเกิน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สองร้อย วันก็ว่าไป แต่ไม่ใช่ว่า จะไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ไขนะคะ เช็คดีๆก่อน บางคนแค่เข้าใจนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยว่าไปค้ำประกันคนอื่นนะคะ ไปค้ำคนอื่นสินเชื่อคนอื่น ไป ค้างชำระค่าโทรศัพท์ นี่คือการติดแบล็คลิสต์ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ มาทำความเข้าใจกันก่อนคำว่าติดแบล็คลิสต์เนี่ย คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแค่มีประวัติการค้างชำระล่าช้า หนึ่ง เดือน สอง เดือน เก้าสิบ วันแบบเนี้ยก็หมดสิทธิ์ในการกู้แบงก์เลย แต่ณปัจจุบันน่ะเอาดีๆ เช็คให้ดีๆก่อนนะคะ มีทางออกนะคะ ก็คือแนะนำไปเลย บอกวิธีกันไปเลยแบบได้ไม่ต้องมา เสาะหามาค้นหาไม่ว่าคุณจะต้องการ คือพี่เออยู่ในวงการอสังหาซื้อขายบ้านนะคะทำสินเชื่อบ้าน เพราะฉะนั้นก็แนะนำเอาทางตรงทางสั้นที่สุดกระชับที่สุดนะคะ คุณเอาบัตรประชาชนของคุณนะคะ ไปหาเจ้าหน้าที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ไปหาฝ่ายสินเชื่อ แล้วก็ให้เขาตรวจบูโรคุณซะ ตรวจเครดิตคุณซะ นั่งรอประมาณไม่เกินชั่วครึ่งชั่วโมง ก็จะได้คำตอบว่าคุณติดแบล็คลิสต์หรือมีประวัติเครดิตเนี่ยอยู่ในสกอร์ในเกรดไหน ต้องวางแผนการแก้ไขอย่างไร ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเกรง ไม่ต้องอายนะคะว่าว่าเอ่อบางคนที่แก้ปัญหาไม่ได้ก็คือเนี่ยแหละเรื่องเรื่องอาย เวลาพี่เอเป็นเจ้าหน้าที่ที่ค้นข้อมูลในการก่อนที่จะไป ยื่นสินเชื่อ บอกอย่างหนึ่งนะ บอกเราอ่ะส่วนใหญ่ข้อมูลที่บอกอ่ะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ พอเราไปตรวจแบ็คลิสต์จริงๆ ไปเราไปตรวจเครดิตจริงๆอ่ะประวัติ ค้างชำระนะคะ สกอร์ตกนะคะ คือวิธีง่ายๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อบ้านหรือไม่ซื้อบ้านให้คุณแบบเอ่อ คิดเลยให้คุณโมเมเข้าไปเลยว่าคุณจะซื้อบ้านขอตรวจเครดิตก่อน เจ้าหน้าที่ก็จะให้คำแนะนำนะคะว่าคุณมีประวัติการค้างชำระหนึ่งร้อยวันสองร้อยวันค้างชำระล่าช้ากี่เดือนกี่เดือน แต่ เขาก็จะบอกวิธีการด้วยว่าแบ็คลิสต์นี้นะคะสกอร์นี้สามารถแก้ไขได้แก้ไขยังไงคือแก้ไขโดยการปิดหนี้นะคะแก้ไขโดยการกลับเข้ามาผ่อนชำระให้เป็นปกตินะคะหรือทำการปิดบัญชีแต่ละ แต่ละบัญชีที่คุณมีประวัติค้างชำระแค่นี้เองลองดูนะคะ